สวัสดีค่ะ Knifelady นะคะ วันนี้จะขออนุญาตแนะนำอาวุธมีด อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ขึ้นทรงอาวุธของนินจาค่ะ มีความคมกริบนะคะ ค่ะ ที่จับถนัดมีร่องจับนะคะ จับถนัดมือ ค่ะ ความยาวประมาณอยู่ที่ 27 cm มีซองใส่ให้นะคะ นับว่าเป็นอาวุธหนึ่งที่มีความแข็งแรงคมกริบปลายแหลม เข้าป่าพกพาได้สะดวก ป้องกันตัวไปที่ไหนรู้สึกอุ่นใจนะคะ พวกเราชาวเลดี้ถ้าชอบ กดเข้าไปดูในตัวสินค้าของ เราได้ใน Shopee ในเพจ Knifelady ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ